ซีเซีย Commando คาร์บอนรอกหยดน้ำรุ่นใหม่จากค่ายซีเซียครับ อัตรา gear ratio เจ็ดจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง ลูกปืน หกบวกหนึ่ง ตัวนี้น้ำหนักเบาครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กรัมเท่านั้นเองครับ กำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมอยู่ถึง เก้า กิโลกรัมเลยนะครับวัยรุ่นสำหรับเจ้าตัวนี้สเปคไม่ใช่ธรรมดานะครับ ตัวเฟรมทั้งหมดนะครับเป็นคาร์บอนนะครับ ตัวแขนหมุนก็เป็นคาร์บอนเช่นกันครับ จากทางค่ายซีเซีย ตัว knob ให้มาเป็นยางแบบนุ่มครับ จับถือสบายนะครับ กระชับไม่มีพลาดแน่นอน Star Drag และปุ่มปรับคอน spool มีเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีคลิกเสียงปลาลากมาให้ด้วยครับ ระบบหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับ สามารถปรับได้ถึง สามสิบ ระดับเลย มาพร้อมสีสันและลวดลายสุดโฉบเฉี่ยวลักษณะแบบนี้เลยครับ ระบบเม็ดหน่วงแบบแม่เหล็กนะครับ ห้า เม็ดพร้อมลูกปืน เอ็น เอ็ม บี มาพร้อมกับ spool ตื้นและ spool ลึกใน option เดียวกันเลย โคตรคุ้มเลยแบบนี้ เป็น spool แกนสั้นด้วยสำหรับ spool standard น้ำหนัก สิบสาม กรัม ส่วน spool ตื้นที่แถมมาให้น้ำหนัก เก้าจุดสี่ กรัมเท่านั้นครับ รีวิวฉบับเต็มพร้อมการผ่ารอก เดี๋ยวน้าหนวดจะทำให้ชมเร็วๆนี้ ส่วนใครที่รอไม่ไหวสามารถจิ้มซื้อได้แล้ว ในตะกร้ามีให้บริการแล้วครับ สวยๆแบบนี้ option และสเปคให้มาแน่นขนาดนี้ ห้ามพลาดเลยครับวัยรุ่นซีเซีย Commando รอกรุ่นใหม่จากค่ายซีเซียครับ